ค่ะสวัสดีค่ะมอนี้กลับมาพบพ้อกับคำพูพะเลอคือเก่าเนาะค่ะมอนี้คำพูพะเลาะกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของน้องท่านว่าเนาะค่ะได้ยินมาน้องท่านว่านี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นสิฝันแบบใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องท่านว่าพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีครับน้องธันวาสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องธันวาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องธันวาสวัสดี
สวัสดีค่ะ น้องธันวาค่ะ
หายเงียบไปดนเนาะครับ FC เนาะน้องธันวาครับงวดก่อนๆหลายเดือนที่ผ่านมาครับน้องเพิ่นบอกถือเลขสองโตวครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมมาทงบ่ได้มาติดตามเพราะว่าน้องเพิ่นก็ติดภารกิจค่าเรียนหนังสือครับมื้อนี้ครับงวดวันที่16 สิงหามีโอกาสได้พบเจอน้องครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ ฝันว่าจังไดน้องธันวาพูดให้ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าเห็น
ขยับมาใกล้ๆนิดนึงเออพอ ฝันว่ายังไง
ฝันว่าเห็นพ่อมาหาครับ
พูดดังๆหน่อยสิครับ
พ่อมาหาครับ
ฝันเห็นพ่อมาหา
ครับ
พ่อไปไหน
พ่อ พ่อไป พ่อเสียครับ
พ่อเสียชีวิตเนาะ
ครับ
ครับ โอ้ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องธันวาเนาะพ่อเสียแล้วถึงฝันเห็นพ่อ
ครับ ครับ
พ่อมาทำยังไง
พ่อมาดึงขาครับ
พ่อมาดึงขาเนาะ
ครับ
โอ้มาดึงขาข้างไหนครับ ข้างไหนชี้ให้ให้ดูหน่อยสิชี้ให้ดูหน่อย
นี้ครับ
โอ้ข้างนี้
ครับ
ข้างขวาครับ มาดึงขาข้างขวาน้องท่านว่า แล้วพ่อว่ายังไงครับ
พ่อว่า
พ่อว่าอยากยังไง พ่อมาบอกเลขบอกหรือยังไงฮะได้พูดกับพ่อยังไง พ่อพ่อนั่น พ่อมาหา
พ่อมาบอกเลขครับ
พ่อมาบอกเลขเลยอู้ขี้เก่งแต่ครับท่านผู้ชมเนาะน้องท่านว่านี่เพิ่นก็บอกบ่ค่อยเก่งครับก็ขอโทษขออภัยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเด็กน้อยนี่แหละครับ น้องธันวาอยู่ปไหนแล้วครับ
ปสามครับ
ปสามแล้ว
ครับ
โอ้เก่งเก่งเก่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเก่งครับบ่ค่อยได้ออกกล้องจังซี่ล่ะครับ FC นี่ล่ะแต่ตัวเลขของน้องเพิ่นก็บ่แพงว่าซั่นพอมาบอกเลขมาบอกเลขสองตัวหรือสามตัว
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับ
ทั้งสามตัวทั้งสองทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยเนาะ
ครับ
เอาก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ FC เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ให้ไปเล่นกับหมู่ครับหมู่ถ่าอยู่ข้างหลังเพิ่นครับท่านผู้ชม เตะบอลบ่น้องธันวา
ครับ
อืมอ่ะพ่อบอกตัวไหน
เออเลขสามตัวสองเก้าสี่ครับ เลข
สองเก้าสองเก้าสี่
ครับ
อืม
เลขสองตัวเจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสี่
ครับ
อืมพ่อพ่อทำไมถึงบอกล่ะ พ่อมาหาพูดออกมาเลยบอก พูดออกมาเลยใช่ไหมครับ อืมเนาะครับเนาะอ่ะน้องท่านว่าเพิ่นก็บ่จักคือกันหูแต่ว่าพ่อมาบอกเลขกลับมาดึงขาเท่านั้นแหละครับ แต่งวดที่ผ่านมาที่เบาแอมเราตรงติดตามไปฝาก FC ก็ถือตรงๆครับ แล้วก็มีน้อง มีน้องหยังก็เฮ้อที่น้องน้องหยังก็ที่เล็กน้อยที่อันสลาดสลาดแน่นอนนะมันต้องมีสามดาว น้องโฟกัสบ่บ่แม่น
น้อง น้องโฟกัส น้องโฟกัส
น้องโฟกัสได้เนาะอืม
ค่ะน้องโฟกัส
น้องโฟกัสนี่ก็บอกเลขแม่นครับน้องเพิ่นก็ติดภารกิจบ่ได้ติดตามไปฝาก FC นี่พบเจอแล้วน้องท่านว่าครับเพิ่นบ่แพงครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ต้องจัดให้หนักเนาะ FC เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะมีหยังสิเว้า มีหยังสิพูดอีกมีอะไรจะพูดอีกครับ
เว้าภาษาเยอให้ฟังนะคะน้องธันวา
อืมคำอะไรครับ
ภาษาเยอ
ฮะ
คำอะไรครับ แต่ผมแต่ผมพูดพูดไม่ได้เป็นบางคำ
โอ้พูดได้เป็นบางคำเพราะว่า น้องเขาฟังอีสานไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเป็นอยู่เผ่าเยอนะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นหมู่บ้านเยอครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพราะว่าศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษมีสี่เผ่าไทยเนาะครับเมืองสี่เผ่าไทยลาวสวยเขมรเยอน้องอยู่เผ่าเยอครับเอามะละกอ
อืมมะละกอผมหูมะละกอผมหูแต่งูแล้วก็เขาแล้วก็
เอา งูงูงูแปลว่าอะไรงู
ปลาครับ กระสันครับ
งูแปลว่ากระสัน
ครับ
ปลา
ปลาเป็นปากกาครับ
กา
ครับ
อะไรอีกทีนี้นะ
ข้าวก็คือว่าโดยครับ
ข้าวโดย
ครับ
โอ้กินข้าวโดยโดย
จะโดยจะโดย
ครับผม นี่แหละครับน้องเพิ่นก็คอยเรียนรู้ภาษาเยอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอาจจะฮู้อยู่แต่บ่กล้าแสดงออกก็ขอโทษขออภัย FC ครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับน้องท่านว่าของเฮาครับผม ขอบคุณที่หลายครับน้องท่านว่าสวัสดีครับครับสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผมให้น้องไป
ครับ
น้องท่านว่าครับ
พักผ่อนครับ
ค่ะน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ธันวาขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องธันวา
อย่าเพิ่งไปนะขอถ่ายรูปนะครับ
อาถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้แม่ในอูด
หันหันมาทางนี้เนี่ย
สำหรับคลิปนี้คำพูพะเลาะกะสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้องท่านว่าเนาะค่ะน้องท่านว่าเพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นผู้ที่เสียไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นตายไปแล้วมาลึงขาลูกชายเพิ่นบอกเลขเนาะค่ะ ตัวเลขของน้องท่านว่ากะสองเก้าสี่ค่ะสองเก้าสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งกันยาสองห้าหกหกค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ให้โชคโชคมันมันนำลำด้วยๆค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระลิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพะเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพะเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ